สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กระแตน้อย ได้กุ้งขาวมาค่ะพี่น้อง กุ้งขาวว่าจะเอามาดอง ดองซีอิ๊ว หรือว่าดอง เอา กระแตน้อยเอาน้ำโยสุค่ะพี่น้องดอง ได้กุ้งขาวมาก็เลยจะมาแกะก่อน แล้วจะเฮ็ดน้ำดองให้เบิ่ง เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ขอมาหลายเทื่อแล้ว แต่ว่ากระแตน้อยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยจะมาเฮ็ดให้เบิ่งจักเล็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน เอา โดนแล้วล่ะที่เพิ่นขอมา แต่ว่าบ่ได้จัดให้ มื้อนี้ได้กุ้งมาก็เลยว่าจะจัดเฮ็ดเป็นเมนูดองเอาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาแกะกุ้งก่อนค่ะพี่น้อง แกะกุ้งก่อน มื้อนี้ใช้ช้อน แกะออกหมดเลย หลังจากที่เราแกะกุ้งแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาเส้นหลังมันออกก่อนค่ะพี่น้อง ด้วยไม้จิ้มฟัน เราก็จะมาล้างทำความสะอาดโดยแป้งมันค่ะพี่น้อง ใส่แป้งมันลงไป เปิดน้ำใส่นิดหน่อย อันนี้คือแกะแล้วเรียบร้อย เอาแช่น้ำโซดาพร้อมกับน้ำแข็งพร้อม แช่น้ำแข็ง แช่น้ำเย็น แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดน้ำดองค่ะพี่ หลังจากนั้นเรามาเตรียมน้ำดองกุ้งค่ะพี่น้อง ใส่น้ำลงไปแก้วหนึ่ง น้ำหนึ่งแก้ว อันนี้เป็นน้ำโยซุที่กระแตน้อยเอาดอง บ่แม่นเป็นอันซีอิ๊ว เป็นน้ำโยซุ น้ำตาล แล้วแต่มักค่ะพี่น้อง มักหวานน้อยหวานหลาย ใส่ลงไป ละลายน้ำตาล เดี๋ยวเราเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายค่ะ พอน้ำดองเราเดือดได้เต็มที่แล้วค่ะพี่น้อง ปิดแก๊ส ปล่อยให้เย็นก่อนค่ะ ช่วงที่รอให้น้ำเย็น เดี๋ยวเรามาหั่นกระเทียมก่อนค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมนำ มันจั่งแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีงาขาว ถ้ามีงาขาวก็คือใส่งาขาวนำก็ได้ ใส่มีดอันนี้หั่น หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเตรียมกุ้ง เอารองใต้นำ รองพื้นนำ เตรียมกุ้งค่ะพี่น้อง กุ้งที่เราแช่น้ำโซดากับน้ำแข็งไว้ มื้อนี้เฮ็ดใส่กล่อง ใส่กล่องเดียวค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้กระแตน้อยก็เฮ็ดไว้แล้ว แต่ว่ามื้อนี้เอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าดองไปแล้วสามกล่อง สามกล่องสี่กล่องนี่ล่ะ ใส่ได้ ใส่ประมาณ 15 โต แต่นี่หลายกว่าอยู่ มีประมาณ 20 กว่าโตอยู่นี่ น่าจะนะ แต่บ่ได้นับ เอากุ้งใส่กล่องไว้ ตามด้วยกระเทียม เราจะใส่พริกซอยกับงาขาว งานี่จะเป็นงาขาวก็ได้ค่ะพี่น้อง เราก็จะรอให้น้ำเย็น ให้น้ำดองมันเย็นก่อน เราจั่งค่อยเอามาเทใส่ค่ะพี่ ในที่สุดน้ำดองเราก็เย็นแล้ว เพราะว่าเราเร่งให้มันเย็นไว เราเอาไปแช่น้ำแข็งก่อนค่ะพี่น้อง เราก็เอามาเทลงเลย น้ำดองแบบหวานฉ่ำค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งน้ำแล้ว มันจะมีรสฉ่ำๆ จักหน่อย มันหวานฉ่ำๆ แค่นี้ก็เรียบร้อย ปิดฝา เอาปะไว้จักคืนหนึ่ง เราก็จั่งค่อยมากิน มันก็จั่งจะเข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ